ไอ้เสม คิงหันแฟบป้อคิงก่อ มีไหน
แล้วละบ่ะ หมดบ่หมด เอาไว้น้อยใส่แฟบแหมรอบอะ ป้อบอกว่าหื้อล้างหื้อหมดเนี่ย
โอ้ ไปเตียวแอ่วกาด ผ่อจิ๊นน่ะมันงามล้ำไป ไอ้ลูกตั๋วดีมีไหนน่ะ ไอ้ลูกเสม มาซ่าป้อกำมา เอาเผ็ดๆ ขมๆ กำเหรอ เตียวแอ่วกาด อดใจ๋บ่ได้ เลยซื้อมานี่ จิ๊นมันเหมาะ
ว้าว ป้อฮ้องน้องหยัง
อะหยัง คิงใส่เตียวตั๋วนี้แหมละ
ฮะ
ตั๋วอื่นมันบ่มีใส่ละ
โอ้ ตั๋วนี้ใส่ม่วนป้อ
เพราะว่าฝนมันตกอะ กับคิงใส่เตียวตั๋วเนี้ย
มันไปเกี่ยวหยังกับฝนป้อ
ไป เอาจิ๊นไปล้างป้อ
มันไปบ่ได้ละป้อ
คิงหยังมาแง่ว คิงเตียวมาทางเพกอะ
ไปบ่ได้
คิงหยังมาแง่ว มาเพกอะ เอาจิ๊นไปล้าง
ครับ
ล้างหมด
เอาจิ๊นล้างเลย
เออ กระจาย
แล้วป้อจะไปไหน
กระจายเอาจิ๊นไปล้างเว้ย
โอ้ จิ๊นงาม เออ ป้อ ป้อไปซื้อกาดไหนเนี่ย งามแต๊งามว่า
เออ ป้อไปเตียวแอ่ว ปอกแอ่วกาดอะ
โอ้ ป้อ
จิ๊นน่ะมันงาม
ป้อ เยียะแล้ว ถ้าเยียะแล้วน้องจะเอาคั่วหมดเลยเนาะ
คั่วป้ออะหยัง ถ้าจิ๊นเปิ้นกิ๋นดิบๆ อะ
อ๋อ กิ๋นดิบเหรอหมอ
เออ ไปไป ปูนัก เอาจิ๊นไปล้าง
เดี๋ยวน้องเอาไปล้าง
เออ
ป้อไปไหน ป้ออาบน้ำกา ป้อจะไปไหน
เออ เอาจิ๊นไปล้าง ป้อไปอาบน้ำก่อน
ครับ
โอ้ น่าจะอาบน้ำ จะลวดซักผ้า ไอ้เสม คิงหันแฟบป้อคิงก่อ มีไหน
แล้วละบ่ะ เอาไว้น้อยใส่แฟบแหมรอบอะ ป้อบอกว่าหื้อล้างหื้อหมดเนี่ย อิดกับป้อแต๊ๆ จะกิ๋นอย่างเนี้ย ยุ่งยากน้องตลอดเลย อะหยังแหมละป้อ จ่มแหมละ น้องก็เอามาล้าง
ป้อจะเอาแฟบมาซักผ้า แล้วใผมาสั่งมาสอนคิง เอาจิ๊นมาล้างแฟบ
ก็ป้อบอกน้อง ป้อบอกว่าหื้อล้างสะอาด ตี้บ่ใจ้
คิงหยังมาแง่ว ไอ้เสม คิงเอามาล้างแฟบมาแห่อะหยัง
ก็แง่วเจื้อป้อนะกะ
เจื้อแห่อะหยัง
อ้าว ก็ป้อใจ๊น้อง
มันมีตี้ไหน เอาจิ๊นมาล้างแฟบ
อ้าว ป้อบอกว่าหื้อล้างหื้อมันหมดมันใหม่
ป้อคิงบอกว่าหื้อล้างน้ำ
น้องล้างสามสี่รอบมันก็ยังมีกลิ่นอยู่อะ
มันมีตี้ไหน เอาจิ๊นมาล้างแฟบ
อ้าว แล้วป้อบอกน้องล้างหื้อสะอาด ป้อเป๋นคนบอกกั๋น ป้อ
คิงมาเจื้อใผ
เจื้อป้อนะกะ
แง่ว คิงนะแง่ว ไปไก๋ตี๋นนะ ไป ไปไก๋ตี๋น
อะจืบครับผม มาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ สำหรับคลิปทำอาหาร นี่ฮะ วัยรุ่นหัวร้อนเข้าครัว โดยเชฟกระทะหรู ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเพจอ้ายเสมและลุงชัยครับ ในการทำแต่ละเมนู สำหรับเมนูวันนี้ วันนี้เฮาจะเยียะหยังกิ๋นครับ เพื่อเอฟซีได้ดู
ส้าจิ๊นควายนะครับ
ส้าจิ้นควายครับผม เมนูนี้ฮู้สึกว่าจะทำเจือขนาดนะครับ เพราะหยังเหตุผลถึงทำเจือ เพราะว่าผมมักครับ ครับ เนาะ โอเค เฮามาติดตามชมคลิปกั๋นได้เลยครับ มา ลุยกั๋นเลย
ลุยเลย
อันนี้จะซอยตี๋นใหญ่ก่อ ไหนว่าป้อว่าไปอาบน้ำบ่ใจ้กา
บ่ใจ้ บ่ใจ้ หาอาบน้ำเสร็จแล้ว
อ๋อ แล้วป้อยังใส่ชุดเก่า
เออ
ตี๋นมองอิงปอก่อป้อ
มันตี๋นห่าอย่างอั้น
มองอิงปอก่อครับ
บ่ใจ้
ปอมองอิงเลยครับปอ
เนี่ย อี้ก่าไอ้ลูกเอ้ย
อ๋อ เนี่ย สีเล็บป้องามขนาดเลย ครับผมป้อ
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวน้องจะเยียะ เยียะป้อทำเลย
ซอยอย่างนี้
ครับ
ป้อหิงแกะหอม
ป้อแกะหอม ตะกี้ป้อเอานิ้วก้อยอย่างอี้แม่นก่อ
ใจ้
ต๋อนซอยอย่างอี้แม่นก่อป้อ
ใจ้
น้องหันป้อแป๋งนิ้วก้อยอย่างเงี้ย ป้อ ป้อ เฮาบ่ซอยมันแล้วบ่ป้อ จิ๊นเนี่ย
ซอยก่ะ
มันงามล้ำไปอะป้อ โอ้ น้องบ่กล้าซอยมันอะป้อ
ซอย ซอย
มันงามล้ำไปนะ
ป้อหิงว่าแต๊ว่าดีนะ ไอ้เสม ป้อหิงไปเปลี่ยนเตี่ยว ซื้อเตี่ยวใหม่เลยปะ เดี๋ยวป้อเอาตังค์หื้อ ไปซื้อเตี่ยวใหม่เต๊อะ หิงบ่อะ หิงใส่เตี่ยวเนี่ย อันเนี้ยเป๋นปุ๊กอะ มันทุเรศ
โอ้ แล้วป้อกึ๊ดว่าป้องามกา ผ่อหมวกป้ออะ
เออ มันทุเรศสายต๋า
เปิบไปกับเปิบมาหมวกแก่นเนี่ย
เตี่ยวคิงเนี่ยสำคัญเหรอ หมวกป้อคิงก่อน
เออ แล้วเตี่ยวน้องมันหนักหัวป้อกา
เออ
เตี่ยวน้องมันก็ชีวิตน้อง น้องจะใส่อย่างไรมันไปเกี่ยวหยังกับป้อ
มันทุเรศสายต๋าป้อคิง
แล้วป้อจะอะหยังกับน้อง ป้อเดี่ยวกับน้องบ่ รำคาญแล้วเนอะ น้องบ่ซอยบ่เซยแล้วเนอะ จิ๊นอะ ป้อไปเซาะนวมมาเลย
เออ
แน่จริงป้อไปเอานวมมาเลย น้องก็ใค่ฮู้
มาป่ะ เดี๋ยวหาไปเซาะนวมมา เดี๋ยวยิงตี๋ฮะนี่
โอ้ น้องอู้เล่นป้อบ่ได้ น้องไปกล้าเยียะป้อ อย่ามาเพก่อน ป้อ ขอมาบีบแอวน้องอะ มาน้อง
โอ้ มาบีบ
น้องเจ็บแอวเนี่ย
มึงเป๋นลูก มึงต้องสมควรบีบหื้อป้อกิ๋น
อ๋อ
ป้อ มาหื้อป้อกิ๋นบีบได้ได
น้องย่ำหื้อบ่
บ่ต้องย่ำ ใจ๋ซอยจิ๊น
น้องย่ำหื้อป้อบ่
บ่ย่ำ น้อง ใจ๋ซอยจิ๊น ป้อกิ๋นใค่อยากอะ
อ่ะ ต๊องป้อกับต๊องน้องมันติดกั๋นกา ป้อใค่อยาก ป้อก็ไปซอกกิ๋นคนเดียวก้า มารอน้องนี่ยังอะ
มา อันป้อกิ๋นเนี่ยคนเดียว ไป ยิงไปเล่นตี้ไหน ยิงก็ไป
มานี่ น้องจะเยียะหื้อป้อก็ได้
อะจืด ปล่อยเส้น แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้ยังมาเนี่ย
อ้าว